โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโมเดลไดโนเสาร์นะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะ หน้าปกจะเป็นแบบนี้นะ เป็นรูปการ์ตูนไดโนเสาร์ เหมือนชุดที่ผมเคยรีวิวไปเป็นถุงใหญ่ๆอ่ะ ที่ว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆนะ แต่ตัวนี้มาจะตัวเล็กกว่าหน่อย แต่ คือแต่เนื้อวัสดุก็ยังเหมือนเดิมนะ เป็นยางแข็งๆเหมือนเดิมเลย อืม เดี๋ยวมาลองไล่ดูทีละตัวนะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ลักษณะเหมือนกับตัวที่ผมเคยแนะนำไปนะ เป็นถุงใหญ่ๆ ที่ว่ามันติดเบอร์เบอร์มาให้นะแต่ว่าตัวนี้มาไซส์เล็กกว่า แถมมี ป้ายมาให้ด้วยนะ แต่ก็เป็นป้ายการันตีไดโนเสาร์เฉยๆไม่มีอะไร ลักษณะก็เหมือนเดิมทุกประการนะ มีมีมาทั้งหมดหกแบบที่ผมเห็นนะ สองขาสาม สี่ขาสามตัว อันนี้ก็คอยาวลักษณะเหมือนเหมือนตัวที่เคยรีวิวไป เพราะว่าตัวที่เคยรีวิวไปเนี่ยรู้สึกว่าตัวมันจะแบบอ่ายังไงนะ ตัวมันยาวประมาณฟุตหนึ่งอะฟุตหนึ่งแต่ตัวนี้มา ยาวประมาณครึ่งฟุตหรือยี่สิบประมาณยี่สิบเซนประมาณเนี้ย ครึ่งไม้บรรทัดหรือเกินเกินหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสเตโกนะ ตรงส่วนกลางคีบก็แหว่งๆหน่อย โอเคอยู่ ตัวนี้มาถูกกว่าเยอะเลย นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งก็ไทรเซราทอป ส่วนคอยาวนั้นผมไม่รู้จริงๆนะ ก็น่าจะเป็นอะแพโตซอรัสหรือเปล่า อันนี้ก็ไทรเซราทอปนะ มีป้ายมาให้หมดทุกอันนะครับ มีป้ายตามหน้าปกเดะเลย เนื้อวัสดุก็ยังเหมือนเดิมนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เดี๋ยวนะ แข็งแข็ง อ่า รู้สึกว่าจะเป็นไดโลโฟซอรัสนะตัวนี้ มีป้ายมาให้หมดเลย ยังหาซื้อได้ตามร้านค้านะ ตัวนี้ มาเป็นถุงๆอย่างนี้แหละ ผมก็ซื้อมายกเซตยกแผงเลย ยกแผงหนึ่งก็ครึ่งโหล บีบได้นะ บีบได้ มีลมออกมานิดหน่อย สุดท้ายก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เดะเลย แต่ว่าคนละสีเท่านั้นเอง อันนี้จะมาเป็นสี ครีม อ่า มาเป็นสีไข่สีครีม คือส่วนตัวเมื่อเมื่อกี้จะมาจะเป็นสีเขียวเข้ม เขียวเข้มมืด เขียวมืดเลย เนื้อวัสดุยังเหมือนเดิม แต่ขนาดเล็กกว่าหน่อย ผม อันนี้ เห็นเขาขายนะ ทำตัวละ สามห้าสามตัวร้อยหรือตัวละสี่สิบประมาณนี้แหละ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ